สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุ๊ยโพสต์วันสำคัญหายจากไอจีเจ เจตริน ตอกย้ำลือขาเตียงหัก ถูกจับตามองขาเตียงสั่นระหว่างปิ่นเก็จมณีและเจ เจตรินที่ถูกโยงข่าวเมาท์ว่าเป็นคู่รักซุ่มเซ็นหย่าแบบเงียบๆ ซึ่งมีหลายโพสต์ที่ถูกสงสัยว่าข่าวลือที่ถูกโยงเป็นจริงหรือไม่ ทั้งบทสนทนาคุยกับลูกๆ รอยสักใหม่ของสาวปิ่นที่มีชื่อลูกทั้ง3คนและบอกว่ารักตัวเอง ล่าสุดพบว่าโพสต์สำคัญของทั้งคู่ได้หายไปจากอินสตาแกรมหนุ่มเจ นั่นคือโพสต์วันครบรอบแต่งงาน 22 ปี ที่โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2566 แต่ตอนนี้หายไปแล้วเหลือเพียงโพสต์ของสาวปิ่นที่ยังไม่ได้หายไป ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ